ครับก็สวัสดีผู้ชมกันด้วยนะฮะ วันนี้นะครับก็จะมาแนะนำวิธีการเปลี่ยนนามสกุลไฟล์นะครับ เพื่อนำไปใช้ประโยชน์อะไรก็แล้วแต่นะฮะ อันดับแรกนะครับเข้ามาที่โฟลเดอร์ที่เก็บไฟล์ของเรานะครับ แล้วก็ไปที่ View ครับ แล้วก็ Option นะครับ อันนี้ Windows 10 นะครับ ไปที่ Change Folder and Search Option นะครับ ไปที่แท็บ View ครับ ถ้าเป็น Windows 7 นะครับ ก็จะอยู่แถวๆนี้นะ คล้ายๆกันครับ หาเอาง่ายๆครับ เลื่อนลงมาหาคำว่า Hide Extension for No File Type นะฮะ มันจะมีเครื่องหมายถูกอยู่นะครับ ติ๊กออกไปนะครับ Apply นะครับ ติ๊กออกไป โอเคครับ สังเกตได้ว่านะครับจะมีนามสกุลไฟล์นะครับโผล่ขึ้นมานะครับ จากตอนแรกไม่มีนะครับ ก็คือตอนแรกมันถูกซ่อนนะครับ ทีนี้เราลองมาเปลี่ยนนะครับ วิธีการเปลี่ยนก็เหมือนกับเปลี่ยนชื่อเลยครับ คลิกขวานะครับ rename ครับ แล้วก็เปลี่ยนนามสกุลที่อยู่หลังจุดนะฮะหลัง dot นะฮะ ผมจะเปลี่ยนจาก PDF เป็นไฟล์อะไรดี ไฟล์ Word นะ DOCX มันก็จะถามว่าแน่ใจจะเปลี่ยนหรือเปล่านะครับ กด yes ไปครับ นะครับก็เปลี่ยนได้แล้วนะครับ แค่นี้เองนะครับ ครับก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดติดตามช่องไว้กันด้วยนะฮะ จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆนะฮะ